ทุกอย่างมีต้นทุนเงินก็เช่นเดียวกันนะครับ การใช้เงินในอนาคต การใช้เงินที่สร้างง่าย บั่นทอนเศรษฐกิจ บั่นทอนประเทศในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน ที่จะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการสร้างเงินถูกไหมเงินสร้างง่าย การแทรกแซงของรัฐบาลเนี่ยทำให้เกิดการบิดเบี้ยวของตลาดเสรี การบิดเบี้ยวของราคาสินค้าทำให้สุดท้ายเนี่ยครับ productivity เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นหรือมันเสียหายไปอย่างมหาศาลนะครับจนทำให้เศรษฐกิจตกต่ำหรือพังได้เลยครับซึ่งในคลิปนี้นะครับจะขอพูดถึงเรื่องของเงินบ้างครับในที่แล้วเนี่ยพูดถึงการบิดเบือนราคาสินค้าถูกไหมแต่นี่พูดถึงการบิดเบือนราคาของเงินนะครับก็เรียกได้ว่านอกจากผลิตเงินที่สร้างง่ายขึ้นมาเองแล้วยังจะบิดเบือนราคาของมันอีกนะครับและผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยครับขอบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าโลกในทุกอย่างเนี่ยมีต้นทุนครับแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็มีต้นทุนเช่นเดียวกัน ถึงแม้เงินนั้นจะเป็นเงินที่สร้างง่ายนะครับหรือว่าเงินที่ผลิตโดยรัฐบาลโดยที่อาจจะไม่ได้มีทรัพย์สินที่แท้จริง back เนี่ยแต่มันมีต้นทุนครับซึ่งในต้นทุนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดอกเบี้ยนั่นเองครับและดอกเบี้ยเนี่ยคือตัวกำหนด flow เงินนะครับและถูกควบคุมโดยทางธนาคารกลางควบคุมโดยทางส่วนกลางนั่นเองเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยรัฐบาลหรือธนาคารกลางไม่คุมเนี่ยดอกเบี้ยมันควรจะหน้าตาอย่างไรครับขออธิบายเรื่องของดอกเบี้ยก่อนนะครับดอกเบี้ยเปรียบเสมือนเป็นรายได้นะครับเป็นปันผลสำหรับผู้ที่ออมเงินนะครับให้รางวัลผู้ที่ออมเงินถูกไหมฮะและนะครับเป็นเหมือนค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่กู้เงินครับซึ่งถ้าหากพูดถึงความ demand supply เนี่ยนะครับถ้ามีวันนี้มีคนต้องการเงินทุนมากนะครับมากกว่าผู้ต้องการที่จะฝากเงินนะครับดังนั้นเนี่ยแปลว่าดอกเบี้ยเนี่ยสมควรจะสูงถูกไหมเพราะ demand มันมากกว่าเรื่องของ supply นั่นเองครับแต่ทางกลับกันครับถ้าวันนี้เนี่ยมีคนอยากจะออมเงินนะครับออมเงินมากๆเลยแต่มีคนกู้เงินน้อยเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ควรจะต้องต่ำลงเห็นภาพใช่ไหมครับตลาดทุนเสรีเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องของผู้ออมนะครับแล้วก็ผู้กู้นั่นเองนะครับและมีตรงกลางเนี่ยที่เป็นอัตราเนี่ยเหมือนกับดอกเบี้ยนั่นเองครับหากเราเนี่ยครับพูดถึงไอ้ตลาดเสรีที่พูดถึงเมื่อในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับราคาเนี่ยจะเป็นการตัวที่บ่งบอกเรื่องของ demand supply ถ้านี้มีความต้องการมากเนี่ยนะครับราคาเนี่ยอาจจะมากขึ้นถูกไหมฮะตรงนี้มีความต้องการน้อยราคาอาจจะตกต่ำก็ได้ครับนั่นตลาดทุนเนี่ยสิ่งที่เป็นตัววัดเนี่ยนะครับความต้องการเงินมากหรือน้อยเนี่ยนะครับนั่นคือดอกเบี้ยเพราะดอกเบี้ยเนี่ยเป็นค่าเสียโอกาสนะครับของคนที่ถือเงินครับถ้าวันนี้นะครับดอกเบี้ยเนี่ยมีอัตราที่สูงครับดอกเบี้ยสูงเนี่ยครับมันก็จะกระตุ้นให้ผู้ออมเงินเนี่ยนะครับอยากที่จะฝากเงินเยอะๆครับเพราะว่าได้ดอกเบี้ยสูงพอเห็นภาพใช่ไหมครับแต่ทางกลับกันครับผู้กู้เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะไม่กู้เงินหรือกู้เงินน้อยลงนะครับเพราะดอกเบี้ยมากนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ที่ตั้งใจจะกู้เงินในส่วนนี้นะครับก็ต้องมั่นใจว่าเฮ้ยดอกเบี้ยสูงก็จริงนะแต่ฉันเนี่ยสามารถสร้าง productivity หรือเอาเงินตัวนี้ไปทำเงินที่มันได้งอกเงยได้ปันผลได้ผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยที่จ่ายครับแต่สำหรับผู้กู้ที่รู้สึกว่าการลงทุนครั้งนี้ได้ผลตอบแทนต่ำเกินไปเสี่ยงเกินไป ได้ธุรกิจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่คุ้มจะเสี่ยงเนี่ยเขาก็จะเลือกที่จะไม่กู้เงินที่ดอกเบี้ยอัตราเท่านี้พอเห็นภาพใช่ไหมครับแต่พอจุดจุดหนึ่งนี่นะครับผู้ออมเนี่ยเห็นดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยก็อยากจะออมมากขึ้นออมมากขึ้นมีคนต่างๆก็เริ่มที่จะออมมากขึ้นอาจจะลดการบริโภคลงแทนที่วันนี้จะช้อปปิ้งต่างๆมากมายแต่ว่าเฮ้ยแหมดอกเบี้ยสูงอะไปออมเงินน่าจะงอกเงยกว่าทำให้เงินฝากเนี่ยก็จะมีความที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับแต่พอเงินฝากเยอะขึ้นแต่ความอยากจะกู้เนี่ยมันลดน้อยลงหรือมันเท่าเดิมเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยจำเป็นต้องปรับลงเพื่อดึงดูดนะฮะให้ผู้กู้เนี่ยอยากจะกู้มากขึ้นครับดังนั้นการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนว่ากระตุ้นนะครับให้ผู้กู้เนี่ยนะครับอยากจะกู้มากขึ้นนะครับและผู้ออมเนี่ยครับอยากที่จะออมน้อยลงนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยมันน้อยนะฮะจะออมทำไมออมไปก็ปันผลน้อยเอาไปบริโภคดีกว่าซึ่งในมุมของทุนนิยมเนี่ยนะครับการที่ผู้ออมไม่อยากจะออมเงินและเอาเงินไปบริโภคเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็นเหมือนเป็นรายได้ของคนที่ทำการผลิตภาคบริการทำสินค้าต่างๆนานาครับแต่ถ้าดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับการจูงใจในฝั่งของผู้ออมนะก็ลดลงไปเรื่อยๆทำให้เงินออมนะครับเงินออมเนี่ยก็ลดลงด้วยทำให้ผู้กู้เนี่ยบางครั้งอยากจะกู้ก็จริงนะเพราะดอกเบี้ยต่ำแต่ว่าเงินออมเนี่ยมันเริ่มล่อยหลอไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเขาต้องการขึ้นดอกเบี้ยอยู่ดีครับเพื่อที่จะดึงให้คนอยากจะมาออมเงินหรือว่าทำให้สภาพคล่องเนี่ยนะครับในการออมเนี่ยนะครับมันมากขึ้นเพื่อจะให้คนไปกู้ได้นั่นเองครับและนี่คือหน้าตาของตลาดทุนในระบบการเงินที่เป็นเสรีนะครับดอกเบี้ยเนี่ยก็ควรจะปรับตามเงินทุนเนาะมีเงินทุนมากนะครับหรือมีเงินออมมากก็ต้องลดให้ตามหน่อยคนจะได้เอาออกไปใช้หน่อยคนกู้อยากได้กู้นะครับแล้วมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ครับไปเรื่อยๆครับหากเปรียบเทียบของตลาดธรรมดาที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับมันก็เปรียบเสมือนราคานั่นเองครับราคาของเงินก็อาจจะพูดถึงดอกเบี้ยที่เป็นราคาของค่าเสียโอกาสของเงินก็ได้ครับในมุมที่เป็นตลาดเสรีแบบนี้นะครับมันกระตุ้นนะครับทำให้คนที่แบบว่าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยอยากจะทำให้ดีขึ้นและก็เลือกที่จะไม่ทำสิ่งที่ทำได้ไม่ดีนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมีต้นทุนลองนึกภาพนะครับนาย เอ ก็ได้ครับนาย เอ วันนี้ทำประกอบกิจการสักอย่างหนึ่งนะครับเช่นค้าขายก็ได้ทุนค้าขายรถยนต์นะแต่เขาก็ค้าขายรถยนต์ได้เก่งมากเลยนะครับวันนี้เนี่ยนาย เอ นะครับมีเงินเยอะขึ้นเหลือเงินเก็บเยอะขึ้นแทนที่เขาจะไปทำอู่ซ่อมรถหรือว่าไปทำพวกล้างรถ car care เนี่ยอาจจะไม่เก่งเท่ากับการขายมาแต่ในมุมเดียวกันเนี่ยเขาเอาเงินตัวนี้ไปฝากธนาคารก็ได้ครับและให้คนที่เก่งนะครับอย่างเช่นนาย บี อาจจะเก่งทำอู่ซ่อมรถยนต์มากู้เงินเพื่อไปสร้างอู่ซ่อมรถยนต์ที่เราทำให้ผลตอบแทนได้มากกว่าก็ได้ครับหากมองในมุมของตลาดทุนเสรีแบบนี้เนี่ยนะครับเงินทุนเนี่ยจะไหลไปสู่คนที่จะมาสร้าง productivity ได้งอกเงยได้อย่างแท้จริงนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยก็ไม่ได้ทำเก่งอะไรเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าแค่ฝากเงินก็ได้ปันผลเผลอปันผลตรงนี้หรือผลตอบแทนตรงนี้มากกว่าไปลงมือทำธุรกิจเองอีกครับก็เรียกว่าทำไม่ถนัดทำทำไมฝากเงินได้ดอกเบี้ยดีกว่าและเอาเงินตรงนี้ให้คนไปกู้ที่เขาเก่งได้จริงๆครับแต่ในวันนี้ครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถูกควบคุมเนาะโดยศูนย์กลางนั่นเองนะเป็นธนาคารกลางนะครับซึ่งระบบทางศูนย์กลางเนี่ยครับก็สามารถที่จะผลิตเงินได้ด้วยตัวเองนะที่ผมเล่าไปว่าเฮ้ยเป็นเงิน fiat เงินกระดาษใช่ไหมที่สามารถเพิ่มปริมาณควบคุม flow ได้ทั้งหมดเลยอีกทั้งยังควบคุมดอกเบี้ยหรือเรียกว่าเป็น ราคาค่าเสียโอกาสของเงินทุนก็ได้ครับ ซึ่งการควบคุมดอกเบี้ยเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีตลอดนะครับ ถ้าวันนี้เศรษฐกิจร้อนแรงเกินไปนะเราก็จะขึ้นดอกเบี้ยนะเพื่อแบบว่าลดการกู้เงินลดการเก็งกำไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจเนี่ยมันแย่มันตกต่ำอาจจะทำการลดนะครับลดเรื่องของดอกเบี้ยนะครับทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะออมเงินแต่อยากจะกู้เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ซึ่งหากมองในมุมนี้มันก็ดีนะครับ เพราะว่าการที่ดอกเบี้ยมันลดเนี่ยนะครับมันทำให้ผู้คนเนี่ยไม่อยากจะออมไงอยากจะเอามาบริโภคเอามาจับจ่ายใช้สอยแล้วคนกู้เนี่ยก็อยากจะกู้ก็ไปกระตุ้นการผลิตการทำธุรกรรมทางกิจกรรมต่างๆ ต่อเนื่องต่อไปครับ เอาจริงๆเนี่ยเรื่องของอัตราดอกเบี้ยสูงเนี่ยหลายคนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยสูงมันก็ดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งแบบ บีบให้คนเนี่ยต้องสร้าง productivity ให้ได้มากกว่าดอกเบี้ยที่จ่ายไปนะครับ แต่ที่คนจะบ่นกันเนี่ยเรื่องของตอนที่ดอกเบี้ยลงนะครับ ตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับปี สองพันแปด นะครับซับไพรม์เองก็ตามหรือหลายๆครั้งเนี่ยนะครับเราก็ใช้เรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณเงินเข้าไปอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับคืนมาคำถามคือมันดีไหมเอาจริงมันก็ดีนะครับมันก็ได้ผลมาตลอดเนาะเศรษฐกิจมันก็กลับคืนมานะแต่คำถามคือว่าดอกเบี้ยที่ลดเข้าใกล้ศูนย์หรือใช้สภาพคล่องอัดเพิ่มเข้าไปเช่น คิว อี เนี่ยนะครับมันไม่มีผลเสียเลยหรือเปล่า คือไม่นะครับมันก็มีผลเสียเหมือนกันครับหากมองดูเรื่องของ demand supply นะครับถ้าวันนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยต่ำเรารู้แล้วนะว่าผู้ออมเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะไม่อยากจะออมครับหรือว่าแหมออมไปดอกเบี้ยก็น้อยฉันก็เอาไปใช้ดีกว่าถูกไหมฮะแต่ทางกลับกันเนี่ยผู้กู้เนี่ยครับมีแนวโน้มที่จะกู้มากขึ้นนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยต่ำนั่นเองครับแต่ถ้าเป็นในรูปแบบปกติเนี่ยนะครับถ้าผู้ออมน้อยเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าสภาพคล่องหรือเงินสดในระบบก็จะน้อยด้วยถูกไหมครับเพราะว่าแหมเงินมันก็น้อยไงถ้าคุณจะกู้เยอะแต่เงินมีน้อยเพราะคนไม่อยากออมเนี่ยมันก็จะต้องขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมครับแต่วันนี้ครับทางส่วนกลางเนี่ยครับเขาก็มีสภาพคล่องใส่มาเลยนะครับอัดฉีดเงินเข้ามาการทำ คิว อี ต่างๆเนี่ยทำให้การขาดสภาพคล่องการขาดเงินเนี่ยก็ไม่มีแล้วครับนั้นต่อให้คนไม่อยากจะออมเงินก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีสภาพคล่องเอาเงินในอนาคตกู้เงินอัดฉีดเข้าจากส่วนกลางเองครับดังนั้นหากเปรียบเทียบกันแท้จริงแล้วนะครับเหมือนกับในคลิปที่เราพูดถึงราคาเนี่ยการประกันดอกเบี้ยหรือการกดดอกเบี้ยก็เปรียบเหมือนการประกันราคาครับถ้าทั้งที่แบบ demand supply เนี่ยนะครับในฝั่งของผู้ออมเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้อยากจะออมนะสภาพคล่องจริงๆอาจจะไม่เยอะอะไรแบบนี้ครับแต่ตัวดอกเบี้ยถูกกดเอาไว้ทำให้ผู้กู้เนี่ยหรือคนที่ต้องการเงินทุนเนี่ยครับก็ยิ่งจะกู้เข้ามาครับแต่มันจะต่างจากเรื่องสินค้านิดนึงนะครับพอเป็นตลาดทุนเนี่ยนะครับความขาดแคลนเนี่ยมันก็ไม่มีเพราะว่ามันมีการพิมพ์เงินจากส่วนกลางที่เรียกว่าเงินหาง่าย easy money เข้ามาได้ครับแต่พอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับผู้กู้เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับไม่ต้องคิดเยอะว่าเฮ้ยจะต้องทำ product ทำบริการอะไรนะในในกรณีที่แบบว่าต้นทุนมันถูกเนี่ยบางครั้งเอาเงินทุนมาแล้วก็แบบว่าแค่เก็งกำไรซื้อหุ้นซื้อที่ดินซื้อทองคำเอาไว้เนี่ยมันก็กำไรแล้วครับคุณจะเริ่มเห็นภาพใช่ไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าดอกเบี้ยสูงเนี่ยเราต้องคิดถึงผลตอบแทนต้องคิด productivity อะไรที่มหาศาลที่มากมายนะครับแต่พอดอกเบี้ยต่ำปุ๊บบางครั้งเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะนะครับไม่ต้องใช้ productivity สูงไม่ต้อง creative สูงก็ได้มันก็คุ้มค่าดอกเบี้ยแล้วครับแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยนะครับหรือว่า ความเป็นจริงเนี่ยอาจจะต้องสูงกว่านี้ เพราะว่าเรื่องของ demand supply ถูกไหมแต่พอรัฐบาลเนี่ยหรือพอส่วนกลางกดดอกเบี้ยอยู่เนี่ยนะครับมันก็ให้ต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยไม่แสดงออกมานั่นเองครับเรานึกภาพผู้กู้นะครับผู้กู้เนี่ยเปรียบเสมือนการผลิตนะครับกระตุ้นการผลิตการทำธุรกิจกิจกรรมต่างๆทางเศรษฐกิจนะครับถ้าเขากู้เงินปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเขามีสภาพคล่องที่เยอะเนี่ยเขาอาจจะไล่ไปซื้อพวกวัตถุดิบนะครับอาจเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับหรือเป็นที่ดินก็ได้ครับขยายโรงงานก็ได้ครับแต่ต้องอย่าลืมว่าบางครั้งเราไม่รู้จริงๆครับว่าการที่ผลิตอะไรขึ้นมามากมายเนี่ยมีคนต้องการเรื่องสินค้าบริการนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่เพียงเพราะว่าเราเนี่ยครับเข้าถึงต้นทุนการเงินราคาถูกเราก็อยากจะขยายขยายแต่ขยายโดยที่ไม่สนใจเรื่องของความต้องการเนี่ยมันอาจจะไม่ work ก็ได้ครับอันนี้เปรียบเสมือนตอนโควิดนะครับที่เขาให้เงินทุนไปมากมายเนี่ยบางคนที่เดือดร้อนต้องการเงินหมุนก็โอเคนะครับแต่บางคนเนี่ยเขาก็รู้ด้วยว่าเฮ้ยเขาก็ไม่ต้องการเงินขนาดนั้นนะเพราะเอาไปเนี่ยเขาจะไปขยายธุรกิจอะไรสมมติคุณลองนึกภาพคุณทำร้านอาหารเนี่ยคุณจะขยายธุรกิจในช่วงโควิดเหรอมันก็ดูไม่ work นะครับดังนั้นเงินทุนที่เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยและเขาไม่รู้จริงๆว่าจะเอาเงินไปทำธุรกิจอะไรถึงแม้เอาไปเนี่ยมันอาจจะได้ productivity ไม่คุ้มกับเงินที่เขาได้มาด้วยซ้ำครับนั้นคนส่วนใหญ่ที่ได้เงินทุนมาอาจจะเอาไปซื้อวัตถุดิบถูกไหมครับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ซื้อแร่ต่างๆนะทำให้พวกสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันราคาเติบโตขึ้นอาจจะเป็นการกักตุนนะครับซื้อที่ดินจริงก็เติบโตขึ้นเอาไปทุนในตลาดหุ้นหุ้นก็เติบโตขึ้นเราจึงเห็นจึงเห็นการที่ทุกครั้งเนี่ยนะครับดอกเบี้ยเข้าใกล้ศูนย์หรือปริมาณเงินในระบบที่มันมากเนี่ยมันก็ผลักดันทำให้ราคาตลาดหุ้นที่พุ่งสูงนะครับตลาดในอเมริกาก็สูงสินค้าโภคภัณฑ์ที่ดินทองคำสูงขึ้นหมดทุกอันเลยครับหรือเรียกว่าเงินเฟ้อนั่นเองครับเงินเฟ้อเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้างนะครับหลายคนก็แค่เงินเฟ้อเงินก็เสื่อมค่าทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเรียกว่า real yield ติดลบนั่นเองครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ทันกับเงินเฟ้อที่เติบโตขึ้นมาครับสมการ real yield นะครับก็คือ yield ที่แท้จริงเนี่ยนะครับจากผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยนะครับลบด้วย inflation หรือเงินเฟ้อนะครับสมการนี้ก็จะบ่งบอกอะไรครับถ้าวันนี้นะครับมีปริมาณเงินที่อัดฉีดมามากมายนะครับโดยที่แบบผลตอบแทนพันธบัตรหรือเรียกว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันน้อยนะครับแต่เงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันพุ่งสูงนะครับสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆการเก็งกำไรฟองสบู่ในอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยราคามันเติบโตขึ้นครับอาหารเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับมันทำให้สมการด้านนี้ครับออกมาเป็นติดลบครับหรือว่า real yield หรือผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยเป็นลบนั่นเองครับหากพูดเห็นภาพคร่าวๆก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันน้อยครับมันน้อยกว่าเงินเฟ้อหมายความว่าวันนี้ถ้าคุณถืออะไรสักอย่างนึงเนี่ย real yield หรือผลตอบแทนแท้จริงคุณจะติดลบครับหรือเรียกว่าเงินเฟ้อกินนั่นเองครับเพราะแบบนี้มันบ่งบอกถึงอะไรมันบ่งบอกถึงว่าวันนี้เนี่ยปริมาณเงินที่อัดฉีดเข้ามาเนี่ยครับมันไม่สามารถสร้าง productivity ได้ทันครับถ้าเป็นเรื่องแบบนี้หมายถึงอะไรครับมันหมายถึงว่าวันนี้เนี่ยนะครับปริมาณเงินที่อัดฉีดมันเยอะมากครับเยอะในขณะที่บอกว่าสร้าง productivity สร้างผลประกอบการไม่ทันเงินเฟ้อนั่นเองครับซึ่งในแบบนี้เราเห็นต่างๆนานานะครับอย่างเช่นอเมริกาก็ตามที่มีการขาดดุลมหาศาลนะครับถึงแม้จะอัดฉีดเงินลงไปพิมพ์เงินใหม่เข้ามาแต่การเติบโตเนี่ยนะครับก็ยังน้อยกว่านะครับปริมาณเงินที่อัดฉีดเข้าไปอีกแปลว่า ใส่มากกว่าเติบโตนะครับหรือเรียกว่าขาดดุลก็ได้ครับการที่ real yield ติดลบเนี่ยมันกำลังบ่งบอกถึงเศรษฐกิจสัญญาณที่ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าเงินอัดฉีดไปน้อยกว่า productivity ที่เกิดขึ้นเหมือนแบบลงทุนอ่ะแล้วมันไม่ได้เงินตอบแทนขึ้นมามันออกที่การขาดดุลนะครับและออกไปที่เรื่องของค่าเงินเสื่อมค่านั่นเองครับดังนั้นถ้าใครเคยสังเกตดูจะรู้สึกว่าเวลาที่ real yield เนี่ยหรือผลตอบแทนแท้จริงติดลบเนี่ยหรือในมุมที่แบบว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันน้อยกว่าเงินเฟ้อเนี่ยราคาพวกสินค้าโภคภัณฑ์พวกทองคำอสังหาริมทรัพย์จะเติบโตหมดเลยเช่นทองคำสังเกตดูย้อนหลังได้เลยครับวันไหนช่วงไหนที่แบบ real yield ติดลบนะทองคำ bullish พุ่งสูงเลยครับซึ่งการที่ค่าเงินอ่อนค่านะครับหรือแม้กระทั่งการขาดดุลต่างๆเนี่ยมันก็ไปออกที่เรื่องของหนี้นะครับและหนี้เนี่ยบางคนก็บอกก็เป็นหนี้ไปสิก็ทำให้เติบโตเดี๋ยวหนี้ก็จะใช้เองไม่เป็นไรหรอกนะครับเอาจริงเรื่องหนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องชำระนะครับหลายคนก็รู้ว่ามีหนี้ต้องใช้ถูกไหมครับรัฐบาลเนี่ยถ้ามีหนี้มากก็ต้องจ่ายด้วยภาษีของประชากรดังนั้น การที่เราเป็นคนรุ่นก่อนเนี่ยนะครับอาจจะได้ไม่ค่อยเดือดร้อนไงก็เพราะว่าเรากู้ในยุคนี้ถูกไหมฮะแต่ว่าวันนี้วันนี้เนี่ยถ้าภาษีเนี่ยนะครับต้องจะต้องเก็บต่อไปในอนาคตเนี่ยคนรับผิดชอบคืออะไรนะครับนั่นคือเด็กๆคนรุ่นหลังนั่นเองครับลองนึกภาพสิครับว่าในอนาคตเนี่ยคนรุ่นหลังต้องเผชิญหน้ากับค่าเงินที่อ่อนค่านะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยนะครับมันก็ผลักดันทำให้ราคาทรัพย์สินที่ดินต่างๆหุ้นต่างๆทองคำทุกอย่างมันเติบโตหมดนะครับแปลว่าเด็กใหม่เกิดมาในยุคที่ทรัพย์สินแพงหมดนึกภาพไหมครับแถมอัตราดอกเบี้ยก็ต่ำด้วยนะครับและแถมต้องมาใช้หนี้ต้องถูกรีดภาษีด้วยเนี่ยมันก็ดูไม่แฟร์กับพวกเขาเลยครับซึ่งก็จะบอกให้คนเห็นภาพนะครับว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราเห็นว่าถ้าทางภาครัฐทางส่วนกลางเนี่ยนะครับไปบิดเบือนตลาดเสรีนะครับเหมือนถึงว่าไปประกันราคาไปบิดเบือนราคาเนี่ยซึ่งเป็นตัวข้อมูลที่กำลังบ่งบอกถึง demand supply ที่แท้จริงเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันก็เกิดการวิบัติขึ้นมานะครับแต่หากพอมองในการเงินเนี่ยครับมันยิ่งกว่านั้นอีกครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถควบคุมอัตราดอกเบี้ยหรือเรียกว่าราคาค่าเสียโอกาสของเงินทุนได้นะครับไม่พอครับรัฐบาลสามารถสร้างเงินที่เรียกว่าเงินหาง่าย easy money เนี่ยจากการทำเงินกระดาษหรือ fiat money เนี่ยนะครับกล่าวคือสามารถสร้างเงินขึ้นมาได้เองเนี่ยนะครับและสามารถที่กำหนดราคาอัตราดอกเบี้ยได้เองเนี่ยมันก็สามารถที่จะบิดเบือนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่อย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีต้นทุนมีที่มาที่ไปการสร้างได้เนี่ยนะครับมันก็มาจากว่าเราเนี่ยนะครับต้องกู้ยืมเงิน กู้หนี้กู้สินจากอนาคตเข้ามานะครับซึ่งภาระตรงนี้ก็เป็นของลูกหลานเนาะหรือว่าประชาชนนั่นเองครับหากมองในมุมของรัฐหรือส่วนกลางเนี่ยนะครับที่สร้างเงินขึ้นมาได้นะครับหรืออาจจะผลิตเงินจากการกู้เงินขึ้นมาได้เนี่ยนะครับออกมาจากส่วนกลางนะประกอบกับว่ากำหนดอัตราดอกเบี้ยของมันได้เนี่ยมันแทบจะคุมโฟลว์เงินควบคุมได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับซึ่งอำนาจตรงนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับโอ้โหเป็นส่วนกลางเป็นที่งอกของเงินกำหนดราคาได้มันเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่จริงๆดังนั้นเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยนะครับถ้ามีอำนาจเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะใช้อำนาจนี้นะครับมาผลิตเงินนะครับหรือใช้เงินควบคุมเงินในส่วนนี้เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถครอบครองอำนาจต่อไปได้ครับอันนี้เนี่ยเราเห็นในฝั่งของอาร์เจนตินาถูกไหมที่เขาสามารถผลิตเงินขึ้นมาได้พิมพ์เงินได้กำหนดราคาได้แล้วก็ใช้อำนาจตรงนี้เนี่ยนะครับทำประชานิยมนะครับหรือเรียกว่าหาฐานเสียงให้กับประชาชนเนี่ยให้เขาเลือกเข้ามานะครับเข้ามาในอำนาจนี้อีกเพราะอย่างที่บอกไปอำนาจตรงนี้มันยิ่งใหญ่มันใหญ่มากมันหอมหวานมากๆดังนั้นเนี่ยถ้าใช้อำนาจนี้เพื่อ ทำประชานิยมเอาใจประชาชนและให้ตัวเองได้กลับเข้ามาในอำนาจเนี่ยเอ้ยมันก็ดู make sense ครับนั้นการที่เราบอกว่าอำนาจรัฐเนี่ยที่มีการควบคุมทั้งตลาดควบคุมทั้งเงินทุนควบคุมอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะเป็นอำนาจที่เยอะเหมือนกันครับการมีอำนาจที่เยอะเนี่ยครับก็ทำให้การกระจายอำนาจเนี่ยมันลดน้อยลงไปด้วยนั้นที่ในทฤษฎีของเกมนะครับยิ่งมีอำนาจเยอะอาจจะเลือกทางเลือกได้ไม่ถูกต้องซะทีเดียวแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดการนอกในหรือเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่ใกล้ชิดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งเนื้อหาในนี้เนี่ยก็มาจากหนังสือชื่อว่า Bitcoin Standard นะครับอาจจะมีมุมมองบางอย่างที่เราอาจจะไม่เห็นด้วยมุมมองที่ค่อนข้างแบบ bias ไปบ้างเนี่ยนะครับก็อยากให้คนใช้วิจารณ์ในการคิดด้วยเนาะอย่าเชื่อนะครับ don't trust verify นะครับ don't trust just verify นะครับอย่าเชื่อนะครับก็ตรวจสอบดูได้เลยครับสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ถกเถียงขึ้นมาได้ในคอมเมนต์นะครับมาแลกกันเพื่อให้คนไทยได้รับความรู้ที่ตกผลึกแล้วก็เห็นภาพต่างๆไปพร้อมๆกันนะครับก็มาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกเนี่ยเรื่องของการแทรกแซงตลาดเสรีที่เราพูดไปคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับนั่นคือผลของราคาเนาะแทรกแซงราคาได้ก็แทรกแซงเรื่องของ demand supply ทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้ามาตลาดทุนเนี่ยครับรัฐเนี่ยสามารถผลิตเงินขึ้นได้นะครับสร้างเงินกระดาษขึ้นมาได้โดยที่อาจจะมีอะไร back น้อยกว่าหรืออาจจะไม่มีอะไร back ที่จับต้องได้เลยเนี่ยนะครับบวกกับควบคุมนะครับราคาที่เป็นค่าเสียโอกาสของเงินเรียกว่าดอกเบี้ยได้เนี่ยกำหนด demand supply ได้หมดแล้วไม่ต้องกลัวสภาพคล่องจะหายไปอันนี้เนี่ยนะครับมันใหญ่กว่าเรื่องของราคาสินค้าอีกนะครับจริงอยู่ครับว่าระยะสั้นเนี่ยมันดูดีมันได้ประโยชน์มากเพราะทุกคนดู happy นะครับแต่ว่าไม่มีอะไรที่มาฟรีครับทุกอย่างเงินทุกอย่างมีต้นทุนที่ต้องใช้หมดวันนี้เนี่ยถ้าเราจะกู้เงินเข้ามาใช้หรือเราแหกกฎเกณฑ์ทางการเงินทำตัวเกเรหน่อยผมคิดว่าทุกคนก็คงได้เงินมาใช้ในวันนี้ถูกไหมแต่ก็เรารู้ว่าเฮ้ยวันหน้าเนี่ยมันต้องมาชดใช้กรรมแน่นอนนะครับซึ่งกลไกของดอกเบี้ยเนี่ยครับมันกำหนดเรื่องของ demand supply เรื่องของความดึงดูดใจในการจะฝากเงินหรือความกู้เงินครับแต่พอรัฐได้กดอัตราดอกเบี้ยลงไปแล้วพร้อมกับให้สภาพคล่องมากมายเนี่ยก็ไม่ต้องแคร์ผู้ออมก็ได้ถูกไหมเพราะเงินมันเหลือเยอะนะครับผู้กู้เนี่ยก็ยิ่งอยากจะกู้อยากจะผลิตผลิตผลผลิตภัณฑ์อะไรออกมามากมายอาจจะไปไล่ซื้อวัตถุดิบอาจจะไปซื้อที่ดินอาจจะไปซื้อบริษัทอาจจะไปซื้ออะไรทำให้ราคาสินค้าเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งเงินเฟ้อเนี่ยมันพอกพูนพอกพูนขึ้นเรื่อยๆและเงินตัวนั้นเนี่ยอาจจะทำ productivity หรือผลตอบแทนได้ต่ำกว่าความเป็นจริงครับเพราะว่าต้นทุนราคามันถูกกดเอาไว้ทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่ต้องละเมียดในการเอาเงินมาใช้ให้เกิดงอกเงยมากก็ได้เพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำนั่นเองครับยิ่งถูกบิดเบือนอย่างยาวนานนะครับจึงอัตราดอกเบี้ยสั่นเข้าเป็นยาวนานเนี่ยก็ทำให้ราคาอย่างมันโตขึ้นโตขึ้นฟองสบู่เนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับวันใดวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่งั้นมันก็จะสูญเสียมูลค่าหรือเละเทะเป็นไปได้เลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่ผมบอกเองนะนักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าเฟดเองเนี่ยก็ควรจะขึ้นดอกเบี้ยไม่ช้าก็เร็วนะครับเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันพุ่งสูงแล้วครับดังนั้นเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเกิดการควบคุมสภาพควบคุม flow ควบคุมเศรษฐกิจนะครับถ้ามันร้อนแรงเกินไปมันบูมฟองสบู่สะพัดเกินไปเนี่ยมันต้องขึ้นดอกเบี้ยเบรกความร้อนแรงนะครับไม่งั้นฟองสบู่มันก็สะพรั่งใหญ่ขึ้นไปมโหฬารนะครับแต่ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยโจทย์ของโลกเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยเพราะว่าอัดฉีดไปเยอะเนี่ยนะครับแต่ดูเหมือนพลังของเงินเนี่ยมันจะตอบสนองนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจได้น้อยกว่าความจริงนะครับแทนที่ มันจะไปกระตุ้นเรื่องของภาค Main Street การจ้างงานกลับมา แต่มันกลับไปปูดนะครับไปบวมในตลาดหุ้นตลาดทุนซะมากกว่านะครับซึ่งนี้ก็เข้ากับทฤษฎีที่เราพูดไปข้างต้นนะครับเพราะว่าคนเนี่ยต้นทุนต่ำเขาก็จะเอาเงินมาเก็งกำไรกันดันราคากันแทนที่นะครับจะไปแบบผลิตสร้างนู่นสร้างนี่เนี่ยมันก็ไม่คุ้มเลยนะครับหลายคนก็เลยมีคำพูดที่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจตอนนี้ก็ดูจะยากนะครับเพราะว่าคนบริโภคอาจจะไม่กลับมาเอาเงินเนี่ยไปลงทุนหุ้นลงทุนคริปโต เพราะว่าดีกว่าว่ามันราคามันพุ่งถูกไหมแต่มันก็เป็นอารมณ์ของการเกิดแบบราคาแพงขึ้นด้วยครับซึ่งเนี่ยคุณคิดอย่างไรเนี่ยก็ลองมาคุยกันนะครับถ้าวันนี้จะมีเงินมีการลดอำนาจจากทางภาครัฐในการควบคุมเงินควบคุมดอกเบี้ยควบคุม flow ควบคุมการสร้างเงินเนี่ยมันทำให้รัฐเนี่ยมีอำนาจลดน้อยลงหรือเปล่าหรือทำให้การบริหารอำนาจหรือแม้กระทั่งทฤษฎีเกมเนี่ยอาจจะเลือกทางเลือกได้ดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ลองมาคิดมาถกเถียงกันนะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะและถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์อย่าลืมแชร์คนที่คุณรักด้วยนะครับและถ้าใครอยากจะฟังความรู้การลงทุนกับ Macro Economics นะครับเรื่องของทองคำเรื่องของคริปโตเรื่องของ Bitcoin เรื่องของ DeFi นะครับผมเนี่ยรวบรวม research นะครับมูลค่าหลายแสนต่อปีนะแล้วก็มานั่งอ่านให้ฟังนะครับในห้องเรียนวงในเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นยังไงก็หวังว่าจะเจอเพื่อนๆทุกคนในห้องเรียนวงในนะถ้าคุณนักลงทุนเนี่ยก็อย่าพลาดนะครับคุ้มมากๆครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจบนะหวังว่าจะเจอคนในคลิปต่อๆไปนะครับจะตั้งใจทำคลิปให้ดีที่สุดไปขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังถึงแม้คุณอาจจะไม่ชอบเรื่องคริปโตเคอเรนซีเรื่องบิตคอยน์ก็ตามยังไงก็ขอบคุณมากๆครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.